คำนางมิตซูป้ายแดงสวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ แล้วก็สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะนางนะคะอยู่ที่โชว์รูมที่มิตซูอุบลออโตโมบิลนะคะ หรือมิตซูอุบลดอนกลางบ้านเรานี่เองนะคะ ก็จะพามาเยี่ยมชมนะคะ ในส่วนของรุ่นรถ XPANDER GT นะคะ รุ่นที่โชว์อยู่ด้านหลังของนางนี่เองนะคะ ว่าจะมีแคมเปญโปรโมชั่นเด็ดๆยังไงของเดือนนี้มาให้ชมกันนะคะ โอเคค่ะ ตามมาชมกันเลยนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ออกแบบมาใหม่นะคะ พร้อมดีไซน์แบบสวยหรูด้วยนะคะ ก็เป็นแบบใหม่มาให้เลยค่ะ รถเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ ก็ครอบคลุมไปหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของครอบครัวนะคะ ก็ในส่วนของการใช้งานนะคะ เบาะก็สามารถปรับได้นะคะ หลากหลาย อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะคะ ที่เป็นรถเจ็ดที่นั่ง กว้างนะคะ แอร์ก็จะมีในส่วนของผู้โดยสารตอนหลังให้ด้วยนะคะ ก็เย็นสบายค่ะ แยกแอร์กันระหว่างผู้โดยสารตอนหน้า แล้วก็ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็เบาะก็สามารถปรับได้นะคะ ตัวนี้ก็ดึงสลัก แล้วก็ปรับ ก็เก็บของได้เยอะเลยค่ะ เผื่อเราจะไปตั้งเป็นแคมปิ้งนะคะ ก็ได้นะคะ ใส่ของอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีให้นะคะ อันนี้ก็กว้างขวางนะคะ มาดูในส่วนของด้านในนะคะ ของผู้โดยสาร ต่อหน้านะคะ ฝั่งผู้ขับนะคะ ก็ดีไซน์สวยนะคะ ตัว พวงมาลัยนะคะ ก็ออกแบบมาใหม่ด้วยนะคะ จะมีสวิตช์นะคะ ควบคุมนะคะ เครื่องเสียงนะคะ แล้วก็รับสายโทรศัพท์นะคะ ส่วนด้านขวานะคะ ก็จะเป็นตัว Cruise Control ให้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของปุ่ม Push Start นะคะทำงานร่วมกันกับกุญแจอัจฉริยะ เค โอ เอส ให้ด้วยค่ะ เพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะเป็น Auto Stop and Go ให้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เขาเรียกว่าเสถียรภาพการทรงตัวการลื่นไถลนั่นเองค่ะ ส่วนหน้าจอนะคะ ก็ปรับมาใหม่เลยนะคะ เปลี่ยนเป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ เก้า นิ้วนะคะ แล้วก็ตัวแอร์ก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มแอร์ดิจิตอลให้นะคะ ส่วนเพิ่มเข้ามานะคะ พิเศษในส่วนของรุ่นนี้นะคะ ก็จะเป็นตัว เบรกมือไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ แล้วก็ออโต้โฮมมีให้อยู่แล้วค่ะ เบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำให้ค่ะ โอเค อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผู้โดยสารตอนหน้านะคะ มาดูในส่วนของด้านหลังนะคะ ผู้โดยสารตอนหลังนะคะ ก็กว้างค่ะ บอกคำเดียวเลยว่ากว้างมากเลยนะคะ เหมาะมากเลยค่ะ รถ สไตล์ครอบครัวนะคะ เจ็ดที่นั่งนะคะ ราคานะคะไม่แพงด้วยค่ะ ราคา แปดแสนเก้าหมื่นห้าพัน ค่ะ ตัวนี้ก็ ตอบโจทย์ด้วยนะคะ ราคาก็ไม่สูง มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ ดอกเบี้ยถูกสุดๆอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเก้า ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นที่ชาร์จด้วยนะคะ ก็จะเป็น ยู เอส บี แล้วก็เป็นพวก Type C ให้ด้วยนะคะ ก็ครอบคลุมไปหมดเลย โอเคค่ะ ตัวนี้ก็ พาดูรอบๆรถอีกทีนึงนะคะ เผื่อคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ไม่สะดวกนะคะมาที่โชว์รูมนะคะ ก็สามารถดูผ่านช่องทางนี้ได้นะคะ อันนี้นางก็พาเยี่ยมชมในส่วนของรอบรถของตัว XPANDER GT ไปให้ก่อนนะคะ หรือว่าคุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ อยากทดลองขับนะคะ ก็มี service ให้ด้วยนะคะ สนใจยังไงก็ inbox เข้ามาทักทายกันได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของโปรโมชั่นท้ายคลิปกันต่อเลยนะคะ ค่ะในส่วนของโปรโมชั่นท้ายคลิปนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษนะคะที่ ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของรุ่นรถ XPANDER Cross หรือว่า XPANDER GT นะคะ ก็จะมีดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อคุณลูกค้านะคะ ดาวเริ่มต้นที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผ่อน สี่สิบแปด งวดนะคะ ก็จะให้เป็นในส่วนของดอกเบี้ยพิเศษให้ด้วยนะคะ หรือลูกค้านะคะจะใช้เงินในส่วนของการใช้เงินดาวน้อยนะคะ ก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ใช้เงินดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ก็มีสิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าเก่าลูกค้าข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจนะคะ หรือ อาชีพอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรับเงินสดนะคะ รับเงินเดือนผ่านบัญชีธนาคารนะคะ ก็ inbox เข้ามาทักทายกันได้นะคะ ติดขัดปัญหาไหนก็ ยินดีให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็จะมีทางผู้เชี่ยวชาญนะคะของไฟแนนซ์นะคะ ให้คำปรึกษากับคุณลูกค้าด้วยนะคะ ว่าทำยังไงเงื่อนไขไหนถึงจะสามารถออกรถแล้วก็รับรถไปใช้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะคิดถึงรถ มิตซูป้ายแดงอย่าลืมคิดถึงนางด้วยนะคะ ส่วนวันนี้นางก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ